สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้มาทำขนมกล้วยใส่มะพร้าวอ่อนกันนะคะ เนื้อแป้งก็จะเหนียวนุ่มหนึบ รสชาติหวานมัน สูตรนี้ทำกินเองก็เน้นกล้วยเป็นพิเศษเลย ถ้าใครทำขายก็เพิ่มแป้งไปนะคะ วันนี้ใช้กล้วยน้ำว้าสุกงอมจัดแบบนี้เลยนะคะ เวลานำมาทำขนมเขาจะมีความอร่อยมาก เนื้อเขาจะฉ่ำหวาน เราก็ใส่น้ำตาลแค่นิดเดียวนำไปล้างน้ำก่อนนะคะ ล้างน้ำให้สะอาด เห็นเปลือกกล้วยดำๆแบบนี้ไม่ต้องทิ้งเลย เขาจะสุกงอมจัดเต็มที่ พอปอกเปลือกออกมาก็จะมีสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ไม่เสีย เขาจะมีความหวานอยู่ในตัว น้ำตาลเราก็จะใช้แค่นิดเดียวปอกเปลือกเสร็จแล้วก็ดูถ้ามีเส้นใยกล้วยก็ดึงเส้นใยกล้วยทิ้งไปได้ เส้นใยกล้วยจะทำให้ขนมเขามีรสฝาด ปอกเสร็จเรียบร้อยที่ทำตัวขนมนี่ก็ทั้งหมดเก้าลูก เหลือตกแต่งหน้าขนมอีกสามลูกยังไม่ปอกนะคะ พอจะแต่งหน้าขนมแล้วค่อยปอกเปลือกกล้วย เดี๋ยวกล้วยจะช้ำจะดำก่อน ปอกเสร็จแล้วก็หั่นเป็นแว่นๆชิ้นเล็กๆเวลาขยำจะได้แหลกง่ายๆ ใครมีที่บดก็ใช้ที่บด ใครไม่มีก็ใช้เป็นมือเราเนี่ยค่ะ ล้างมือให้สะอาดแล้วก็ใส่ถุงมือขยำไปที่กล้วย หรือว่าจะใช้เป็นช้อนส้อมก็ได้ ก็แหลกประมาณนี้ก็พอนะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องขยำพร้อมกับแป้งอีก เสร็จเรียบร้อยก็พักไว้ก่อน มาทำในส่วนของแป้ง เตรียมอ่างผสม ใส่แป้งลงไป แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลมะพร้าว ใส่แค่นิดหน่อยไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่ากล้วยเขาสุกงอมจัดจะมีความหวานอยู่แล้ว ตามด้วยเกลือป่น แล้วก็น้ำกะทิ ใครมีน้ำกะทิคั้นสดก็ใช้กะทิคั้นสดได้ ใครไม่มีก็ใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปแบบนี้ก็ได้นะคะ เพิ่มความหอมให้กับตัวขนม ใส่น้ำใบเตยลงไปด้วย ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ น้ำใบเตยนี่เราใช้แบบเข้มข้นเลย คั้นน้ำใบเตยประมาณสามรอบก็เอาน้ำใบเตยที่เราปั่นจากรอบแรก มาใส่ปั่นใบเตยซ้ำรอบที่สองแล้วก็รอบที่สามก็จะได้น้ำใบเตยแบบเข้มข้น ปั่นเสร็จแล้วก็ใส่ผ้ากรอง กรอกใส่ขวดไว้แช่ในตู้เย็น ก็อยู่ได้นานประมาณเจ็ดวัน แต่ไม่ถึงเจ็ดวันก็หมดก่อนแล้วค่ะ พอนำทุกอย่างใส่อ่างผสมเสร็จแล้วก็ค่อยๆทยอยใส่กะทินะคะ ใส่ไปนวดไป เนี่ยพอใส่ไปแล้วก็นวดขยำแบบนี้ไปเรื่อยๆให้เนื้อแป้งเขาเนียนๆ เวลาไปนึ่งทำขนม เนื้อแป้งจะได้ไม่จับตัวกันเป็นก้อน เนี่ยพอนวดแป้งได้เป็นเนื้อเนียนๆแบบนี้แล้วก็นำกล้วยที่เราบดไว้นำมาใส่ ใครไม่มีกล้วยน้ำว้าใช้เป็นกล้วยหอมได้นะคะ กล้วยหอมที่สุกงอมจัด เขาก็จะมีกลิ่นหอมด้วย ใส่เนื้อกล้วยบดลงไปแล้วก็ขยำรวมกับแป้ง ขยำให้เป็นเนื้อเดียวกัน เสร็จเรียบร้อยก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อน เนื้อมะพร้าวอ่อนนี้เราปอกไว้แล้วก็ไปแช่ช่องฟรีซเอาไว้นะคะ ทำให้เนื้อมะพร้าวเนี่ยอยู่ได้นานไม่เสียง่าย พอจะทำก็นำออกจากช่องฟรีซให้คลายเย็นก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาใส่ขนมที่เราจะทำ เนื้อมะพร้าวนี่จะเพิ่มใส่มากกว่าสองลูกก็ได้นะคะ ใครไม่มีมะพร้าวอ่อนก็ใช้เป็นมะพร้าวทึนทึกได้ เสร็จเรียบร้อยขยำเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ไปเตรียมถาดได้เลย ถาดที่เราใช้วันนี้ก็ สิบคูณสิบ นิ้ว ใครไม่มีถาดก็ ใช้เป็นถ้วยชาม หรือว่าเป็นแม่พิมพ์ก็ได้ ใส่ขนมลงไปแล้วก็เกลี่ยหน้าให้เสมอกัน เกลี่ยหน้าเสมอกันดีแล้วก็ถึงเวลาตกแต่งหน้าขนม ปอกเปลือกกล้วยแล้วก็ฝานเป็นชิ้นเล็กๆ ใครจะฝานเป็นชิ้นยาวๆก็ได้นะคะ วางเรียงลงไปเลย เสร็จเรียบร้อยไปเตรียมนึ่งได้เลยค่ะ ตั้งน้ำใครมีซึ้งก็เอาน้ำใส่ซึ้ง แล้วก็ใส่ใบเตยเพิ่มความหอม เปิดไฟแรงเลยนะคะ ให้น้ำเขาเดือดจัดแบบนี้ พอน้ำเดือดจัดแบบนี้ก็เบาไฟเป็นไฟอ่อน นำถาดขนมเนี่ยไปนึ่งได้เลย ค่อยๆนำมาวาง ระวังไอความร้อนนะคะ ตั้งถาดขนมให้ตรงๆ จะได้สุกเสมอกัน เสร็จแล้วก็นำฝาซึ้งมาครอบได้ ก็นึ่งไฟกลางค่อนไปทางแรง ประมาณ ห้าสิบ นาที ระยะเวลาความสุกของขนมก็ขึ้นอยู่กับความหนาบางของขนมที่เราใส่ วิธีเช็คความสุกของขนมก็หาไม้แหลมๆเนี่ยค่ะ ลองจิ้มลงไปดู ถ้าดึงไม้ขึ้นมาแล้วมีน้ำแป้งติดปลายไม้ขึ้นมาก็แสดงว่า ขนมยังไม่สุกก็นึ่งต่อไปนะคะ ใครจะตกแต่งหน้ามะพร้าวแบบนี้ก็ได้ก็ใส่ทีหลังได้นะคะ เปิดฝาครอบแล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าว แล้วก็ปิดฝานึ่งประมาณ ห้า นาที ครบ ห้า นาทีแล้วก็เราก็ เปิดฝาซึ้งออกปิดเตาแก๊สได้เลย พอครบเวลาก็ยกขนมออกจากซึ้งได้ แล้วก็พักไว้ให้ขนมเย็นตัวแล้วค่อยมาตัด ตัวขนมจะได้ไม่เละ ที่ตัดนี่ตัวขนมแค่อุ่นๆก็ ลองมาตัดให้ดูเลยนะคะ ใช้มีดธรรมดาเนี่ยตัดได้เลย ตัดเป็นสี่เหลี่ยม ถ้าใครขายก็ใส่กล่อง ใช้กล่องใสๆที่มีฝาปิด เราก็จะได้โชว์หน้าขนมสวยๆ นี่ค่ะหน้าขนมสวยๆ ตัวแป้งเขาก็จะหนึบหนับ ไม่เหนียวแข็งนะคะ เขาจะเหนียวหนึบๆ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมของกล้วยของใบเตย ความมันจากเนื้อมะพร้าวกะทิ ความหวานกำลังพอดีไม่หวานมาก แต่ถ้าไว้ข้ามคืนความหวานก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าทำทานเองทานไม่หมด แนะนำให้เก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดา พอจะทานก็เอาไปเวฟหรือว่านำไปนึ่งอุ่นอีกทีก็ได้ สูตรนี้นำไปห่อใบตองนึ่งได้นะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ